ตั๋วค่าขึ้นชมทะเลหมอกนะคะ คนละ 40 บาทนะคะ คนละ 40 บาทนะคะ ลืมเอาหมวกมาเลย อืม
ลืมไม่รู้
หมวกมันบ่หนาวดอก หมวกฉันก็อยู่ในกระเป๋าพุ่นล่ะฉันบ่ได้เตรียมพร้อมหมด
รถเพื่อนก่อนไปอันนั้นเพื่อน
ชาวบ้านกำลังจุดไฟอยู่
ไฟเผามึงติ
บอกำลังหาเทียนหอก
จะไปแบงกอก
บ่เคย
เอาติดไปแล้ว
ไปด้วยนะคะ มาจากที่ไหนกันจ๊ะ
อีข่อยนะ เอานี่เป็นอยู่จังหวัดเนี่ย ไปว่างละ วางสิย่างขึ้นมาเนี่ยย่างโดโดขึ้นมา
โอ้ยขึ้นบ่ได้เพราะว่ามันมีรถอันนี้ไง
เออ
แต่ว่าตอนนั้นไปใส่
มอไซค์ออกมาแบบมาบ่ สีคือกันนะ
อยู่หินสามวาฬนะเขาให้ย่างขึ้นได้
ไม่กินสามวัน
นี่ไงไปไหนต่อเนี่ย
เพื่อใส่
ตัวลิ
อ๋อ
ไม่มีสกายวอล์กเลยนะ
ไม่ไปแล้ว
มาแบบหรอ แล้วจากจังหวัดเลยไปไหนไหม
มันอย่างมึงสิชวนเพิ่นไปมึง
จะกลับเลย
แนะนำไปหนองคายค่ะ
สิชวนเพิ่นไปเที่ยวติ
ไปหนองคาย
ไปหนองคายต่อ
ไม่แนะนำที่ไปหนองคาย
อ๋อ
มีเวียงกัน
ใช่เขาคิดจะกูดน่ะ
แล้วสวนกันที่
แต่ที่เขาก็ทำเหว มีแครี่ก็ตกเหว
จอ
มาได้ค่ะ คุณนั่งรถกูก็ยานตกอยู่ <laughs> หนีไปยืนนี่ พ่อแม่จ๋านี่คือทางสูง จุดสูงสุดของ เชียงคาน
ไม่ครับ
กูก็สิจับพวงมาลัยมึงก็อยู่ สวยสวย สวยงามมากเลยค่ะ
ใกล้กับไอ้ญี่ปุ่น
ว้าว
โอ้ต้องเดินต่ออีกจ้า
ว้า ว
สองต่อเดินต่อไปอีก ของทอดแล้วก็ตายที่เราอีก
หอดแล้วหอดแล้ว
โอ้ย มาถ่ายรูปก่อนนะคะ เราจะต้องมาถ่ายรูปก่อนนะคะ
วิว วิวแก่งคุดคู
โอ้ยสู่ทะเลหมอกเชียงคานค่ะ มา
นั่นมัน
โอ้โอ้ ป้าด
อันนี้บ่ดันผมมา
มันยังไม่
สวยดีนะ
นี่คือ มาถึงแล้วนะคะ แก่งคุดคูจ้า
เออกำลังมา เออ เอ้ยทางนั้นมีอ่ะทางนั้นมีมาแล้วมึง
ก็มาแล้ว
ท่านน่ะสวย
อันนี้ยังไม่มา
มันก็ไหลมา
เราอยากถ่ายรูปก็จะนู่นอยู่ข้างล่างนู่นเห็นปะพูด ส่วนหนึ่งก็อยู่ข้างล่าง สวยงามมากเลยค่ะ
สวยอยู่
ไปไหมเตรียมไปยืดไปเลี้ยงแถวไหม
ไป พระเจ้าจีไทย
เอาไปยืน
พระเจ้าก็ว่าเขาแถวให้เนาะค่ะเนาะ มากันยัง พระเจ้ามาตาสายเนี่ย
มันดำดำ อย่ามาไกลนะมาแรง แล้วเป็นหวยนี่
นั่นไง
พี่เยียง
ต้องหาแดดออกก่อน
วันนี้เราก็มารอชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ทะเลหมอกนะคะที่ แก่งคุดคู้นะคะภูทอก ของเชียงคานนะคะ ก็ผู้คนก็มากันเยอะพอสมควรเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ หมอก นะคะไม่เยอะอย่างที่เราคิดหรือว่าอย่างที่เคยเป็นมานะคะ วันนี้อากาศไม่หนาวมากเท่าไหร่นะคะ นี่คือมันบรรยากาศของผู้คนนะคะ
คุณหันหน้ามาสิสองคนน่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็ เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ ก็ พระอาทิตย์กำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ เราก็อยากจะรอชม นะคะบรรยากาศนี้นะคะ สวยมาก พระอาทิตย์ ขึ้นหลังภูเขา
มาแล้วนะจ๊ะ
นะคะเรามองอย่างนี้จะเป็นภูเขาเล็กๆนะคะ อันนี้ก็
เดี๋ยวเขาก็ได้อันนั้นดอก
จะเป็นจุดเช็คอินที่หลายๆท่านนะคะ
ว้าว
ชอบขึ้นมากันนะคะ เป็น ทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้น นะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมา เที่ยวสถานที่ ที่เป็น ธรรมชาติแล้วก็มีความสวยงามของประเทศไทยเราด้วยนะคะ
โอ้ยมันจะลงไปเก็บผักกระถินไว้ดิ
นี่คือบรรยากาศที่อยู่บน เขาแก่งคุดคู้นะคะ รอชมทะเลหมอกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย
ร้อนมากเลยค่ะ
สวยมาก ท้องฟ้าสีทอง มีภูเขา เล็กๆ ให้เราเห็นนะคะ
เมื่อวานนี้เราไปนั่นน่ะสิขึ้นเป็นดวงกลมอะไรเนี่ยแต่ว่า เออ ถ้าเราขึ้นเราขึ้นไปถึงช้านิดนึงก็เลย ขึ้น ฟ้าถ่ายโอ้โหผลงานชิ้นโบแดง
มืออยู่ไหนวะ มืออยู่ไหน
อืม